ดูไว้ดูไฟเขาไว้ต่อไปมึงต้องเจอแบบนี้เว้ย ต้องหาอะไรไปแก้
ไม่งั้นชาตินี้ก็ไม่ได้ขึ้นหรอก
ไม่
เฮ้ยนี่ถึงเห็นแล้วสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะเฮียว่าไงว่าไง ได้ เอาศพไหน ให้เอาศพสีไหนสีไหน
บิ
เอาได้เลยใช่ไหมโอเคค่ะ
เอาสีไหนครับ
อุ้ยถูก
ไปทั้งสองสีเลยหมอ
เอาไปดิเราต้องไปว่ะ
เรียบร้อยบิลลี่
ไปเอาสองคนพอไปเอาสองคนพอ
เขาแทงกันแล้ว
ไปเอาสองคนพอ
เดี๋ยวประหลัดไปเอาให้นะ
สองคนใครจะไปบ้างสองคนพอ
เลยก็เลยชิปด้วยกดชิปด้วยกดชิป
ยิบไปได้ยิบไปกับประหลัดหน่อย
โอ้เสร็จนี้ไม่โดน
ประหลัด บนฮอบนฮอ
โอ้โหกูก้มจุบเพื่ออะไรสัก
โดนขี้
พี่บิลลี่ฝากด้วยพี่บิลลี่ฝากด้วย
พี่บิลลี่ฝากด้วยเฮียอะไรบิลลี่ล่วงคนแรกเลยสัส
โอ้หนุนนี่มือปืนอยู่ข้างบนอีกอะ
คนมันเลย คนมันเลย
ได้เปรียบ
ไอ้ศพตรงบันไดกับศพข้างล่างอ่ะไปเอาแล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาลก่อนแล้วก็บินกลับมา
แต่เหลือเยอะนะอุ้ยเอาเริ่มร่วงหมดแล้ว
มันต้อง ปั๊มกับปั๊มเนี่ยครับ
โอ้ปีซีปั๊มเพื่อนขึ้น
แค่ระดับสองลูก
ขายของหมดก็
บีซีปั๊มยับเลย
ขายของหมดก็หมดนะครับ
นี่ชุบได้ด้วย
ชนะปะเนี่ยเฮ้ย
ดูไว้ชนะดูไว้ชุบเรื่อยๆเลยนะ
นะกูตีไม่พัก
มันมีตัวยิงอยู่ไงอาหลงเขายิงให้อยู่
ชุบอยู่ โอ้มือปืนกี่นัดแล้วเนี่ย
เสียงหัวแดงโคตรดังเลยนะดังถึงเนี่ย
ไอ้บิลลี่ เอาแทงเพื่อนกันเลย
ต้องชุบเพื่อนอ่ะแม่ต้องเล่นชุบเพื่อนด้วยต้องไอ้นี่ด้วย
หลงหมอข้างบนอ่ะ
ตัดของกันและกันนะครับ
อาหลง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
แม่ใส่ไปพัดมา
BC จะหมดแล้ว ต้องชุบอีกต้องชุบอีก
หมออุ้มกลับโรงพยาบาลเลย บอกเขาป่ะบอกเขาว่าเพื่อนเขาบอกให้มาเอาอ่ะบอกว่าเฮียโทนี่มาเอาอุ้มมาเลย
แต่ผมอุ้มให้ไหม
คนสรุปคือใครประหลัดได้ยินพี่ปะเนี่ย บอกเขาว่า เฮียโทนี่ให้มาเอาอ่ะ
โคตรมันเลย
ชนะเหรอเนี่ยเฮ้ย
ชนะดี
เอ้ยยัง โอ้โห
มือปืนฟรีเลยนะข้างบนอ่ะ
ยังไม่หมดนะยังไม่หมด
โอ้ปั๊มเรียบร้อย
โอ้หมดไปกี่ล้านแล้วนะ
ประหลัดกลับมาก็ได้ประหลัดปล่อยเขาชุบเพื่อนเขาแล้วประหลัด ฮัลโหลประหลัดได้ยินไหม
AMD เขาต้องมีกี่ล้านอัน
อุ้มขึ้นไปให้เขาข้างบนเลยปะ ประหลัดอุ้มขึ้นไปให้เขาข้างบนเดี๋ยวพี่ไปรับฝั่งนู้น ประหลัดอุ้มขึ้นไปให้เพื่อนเขาข้างบนแล้วเดี๋ยวเราเอาหอไปรับ
ผมชุบ
เขาบอกเขาจะชุบ
เอ้า
เอา โอ้โห
เรียบร้อย
เฮียตกตึกเฮียตกตึก
ไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่ง
ทีเราอยู่ข้างล่างนะอ่วมอิ่มแน่
คือตอนตีไม่ตายนะ มาแตกตอนหลัง
ไอ้เหี้ยไม่ได้ตายเพราะศัตรูตายเพราะตัวเอง
ไม่ข้างล่างไปโรงพยาบาลด้วยนะ
บอกเพื่อนเขาดิบอกเพื่อนเขาไอ้ประหลาดอยู่นั้นนะบอกเพื่อนเขาล่วงลงไปสองถามเขาดิว่าจะยังไง
ก็ดูดิขนาด
เสียงตีกัน
คือเพื่อนๆดูดิขนาดบีซีของครบ อาวุธครบขาดแค่ปืนนะยังสู้ดูไว้ไม่ได้แล้วพวกผมแม่งจะเหลือเหรอ
เขาจัดการกันเองมีแค่ BC 2 คนน่ะเดี๋ยวเราต้องเก็บ BC กลับเดี๋ยวเราเก็บ BC กลับอ่ะหมอขึ้นฮอค่ะขึ้นฮอค่ะทุกคน
พี่เจมส์ถือเวลาลงแล้วล่ะ
รออะไรมารับ
รอบหน้าแต่เขาตีตรงนี้ต่อเปล่า
ไม่รู้
จะรอรับมารับก็ได้
แลบ ฮัลโหล
ดูไว้ดูไฟเขาไว้ต่อไปมึงต้องเจอแบบนี้เว้ย ต้องหาอะไรไปแก้
ลูกกูตายหรือยังเจม
อยู่นะแต่เหมือนพม่าเลยทำงานเป็นพม่าไปเลย
โอ้ยน่าสงสาร
ผัวใช้ โหแม่งเขาหาที่เล่นได้สุดยอดเลยว่ะเจ๊
ใช่
เล่นบนตึก ตึกของตึก
ฉะนั้น อย่าลืม ซื้อ
แพนคิวเลอร์
และ
อะไรคะ
กล่องดำค่ะ
ของพี่เจด้วย
และจะรู้ว่าปืนมันได้เปรียบขนาดไหน
ใช่ค่ะก็คือพักชมโฆษณาสักครู่นะคะ ถ้าคุณสงสัยว่าสิ่งประดิษฐ์ตะกี้ที่ดูไว้ชักขึ้นมานั่นคืออะไรนะคะ ข้อสงสัยก็คือสามารถโทรได้ 99515
สามารถสั่งได้ที่ 25002 ถ้าคุณคิดว่าอยากจะพลิกโลก คุณอยากจะพลิกโลกเปลี่ยนโลกเปลี่ยนสไตล์ต่อให้คุณคนน้อยขนาดไหน ยังไงก็ชนะคนเยอะ ถ้าคุณมีกล่องดำค่ะ
มีแบบเป็นกระบอกเลยไหม
ไม่มีวะ
อยากได้เป็นแบบกระบอกเลยอะ
อย่างนี้อะไรนะ
ตกไปละ
เรียบร้อย
หนึ่ง
โอ้โห
ก็ยังดีตกแค่นี้
นี่มันจริงเมื่อกี้
แต่เราต้องลงแล้วพี่เจมส์แล้วพี่จะลงไงให้มันไม่ตาย
ได้
ดูแม่ดิ ตกบันไดบ่อย
เหี้ยสดนะเป็นไงอดเล่นแม่เย็ด
โหคนนี้ไม่ต้องห่วงครับ
สดนะกู
เยอะ แต่ละแก๊ง คิดยังไงกับไฟนี้ คือ อารมณ์เหมือนแบบว่ายังไงมันก็ต้องเล่นครับผมมองว่า ไอ้ คือยังไงอะดูไว้ก็ได้เปรียบเว้ยอย่างอาหลงอะแม่งยืนอยู่บนสุดเลยอาหลงยิงฟรีสัตว์
แล้วมารับหน่อย
นี่ไงแล้วพี่นี่
คืออาหลงอะยิงฟรีสัตว์เลยเว้ย อาหลงแบบยืนยิงแบบยืนยิงให้เพื่อนแบบโคตรดีเลย
รอเก็บศพหนูด้วยนะหนูค่ะนั่นแหละ
มันจะดีแล้ว ถ้ามันไม่ตกลงมาตาย
อาหลงแบบยืนยิงฟรีเลยเว้ย ยืนแบบ ยืนยิงแบบ โอ้โหยืนยิงให้เพื่อนอ่ะคือโคตรโคตรคุ้มเลยผมจะบอกให้ ที่สู้ได้อะที่ดูไว้สู้ได้ผมบอกเลยเป็นเพราะอาหลงเลยเว้ยอาหลงแม่งตัวเปลี่ยนเกมเลยอาหลงแม่งยืนยิงแบบ ผมเห็นแบบยิงแม่นด้วยแล้วแบบ
ตอนลงน่ากลัวตอนขึ้นอยู่นะ
คือถ้าอาหลงไม่ยิงไม่โดน ลองคิดนะถ้าอาหลงยิงไม่โดนอะ ยังไงข้างล่างก็ชุบไม่ทันครับ ผมบอกเลย